อาจารย์ครับ
ครับ
มีคำถามครับผม
ว่ามาเลย
รอยเชื่อมตรงเครื่องยึดเหนี่ยวนี่มีปัญหาอะไรไหมครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ
มันจะมีปัญหาอะไรวะไม่เห็นมีปัญหาเลย มีปัญหาว่าไงว่ามา
อ้าวเห็นเขาบอกว่าเขาไม่ให้อยู่ตรงเครื่องยึดเหนี่ยวไม่ใช่เหรอครับรอยเชื่อม
อ่ะทำไมอ่ะมันจะเป็นอะไรไปล่ะ
บอกว่ารอยเชื่อมวางอยู่บนเครื่องยึดเหนี่ยวครับว่าถ้ามันแข็งแล้วมันจะหักครับ
รอยเชื่อม ตรงเครื่องยึดเหนี่ยว ตรงหมอนมันแข็งแล้วมันจะหัก
ใช่ครับ
โอเคจะพูดให้ฟังอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับพูดถึงเรื่องความแข็งก่อน นะมันจะวางอยู่บนเครื่องยึดเหนี่ยวได้ไม่ได้มีเหตุผลนี้ครับคือเอาเรื่องรางก่อนนะราง สมมติว่านี่คือราง R260 หรือ R350 XT ก็ตามแต่ถ้าเราบอกว่ามันแข็งเราเชื่อมันแข็งใช่ไหม
ครับ
มันแข็งอยู่แล้วเพราะมันต้องแข็งเข้ากับรางมาจากไหนเรารู้จากตอนที่เรากำลัง ก่อนที่ทำการเชื่อมรางของจริงก็คือทำการ pre-production test pre-production นี่คือทดลองการเชื่อมเสร็จปั๊บแล้วเราก็ไปทดสอบ hardness ซึ่งก็ทดสอบการกดที่หัวรางบริเวณ base material ตรงบริเวณรอยเชื่อมแล้วก็ base material ดังนั้นบริเวณนี้ต้องมีค่าความแข็งเท่ากันและไม่น้อยกว่าสมมติว่านี่คือราง R260 ก็ไม่น้อยกว่า 260 SBW นะครับ ค่าเดไม่น้อยกว่า นะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับ มันจะเป็นรอยเชื่อมหรือว่าตรงนี้มันก็ต้องแข็งเท่ากัน นะมันแข็งเท่ากันทีนี้ปัญหามันคืออย่างนี้ที่เขาบอกว่าไม่ให้ มันอยู่ตรงเครื่องยึดเหนี่ยวก็เพราะว่านะครับหรือว่าหมอนเพราะว่า ตรงบริเวณรอยเชื่อมมันมีตัว reinforcement ของมันที่เป็นอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
ครับผม
นะครับถ้าแฟลตสบายก็จะเล็กๆหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นเทอร์มิตมันก็จะมีตัว reinforcement ที่มันใหญ่ออกมาแล้วก็ด้านล่างด้วยเป็นนูนๆทีนี้ถ้าพอมันตรงกับหมอนเนี่ยหรือเครื่องยึดเหนี่ยวปั๊บเนี่ยมันไปวางอยู่บนเครื่องยึดเหนี่ยวไม่ได้ มันจะเกิดช่องว่างใช่ไหมครับมันก็จะไม่สม่ำเสมอบน steel base plate หรือแผ่นยางรองรางเนี่ยนะครับหรือในบางทีกรณีรูปแบบนี้เห็นไหม มันก็จะเอาเครื่องยึดเหนี่ยวที่เป็นสปริงคลิปมาใส่เข้าไปไม่ได้มันก็เลยใส่เข้าไปไม่ได้ ทั้งนั้นในความหมายที่เขาบอกว่าไม่ให้รอยเชื่อมเนี่ยมันอยู่ตรงหมอนกับเครื่องยึดเหนี่ยวเพราะว่ามันจะใส่เครื่องยึดเหนี่ยวที่สมบูรณ์เข้าไปไม่ได้นะครับนั่นคือเหตุผลทั้งนั้นแล้ว ถ้าจะให้ดีก็ควรอยู่นอกเขตของหมอนนะครับหรือว่าอยู่ตรงกลางแต่ในกรณีทำไงได้ล่ะมัน adjust ไม่ได้นะครับ adjust ไม่ได้ถ้า adjust ไม่ได้ก็ปัญหาก็จะเกิดอาจเป็นไปได้ว่าบริเวณนี้นะครับที่ตรงกับบริเวณเครื่องยึดเหนี่ยวเนี่ยนะมันมีรอยเชื่อมอยู่ตรงนี้ก็จะเกิดรอยระหว่างนะครับรอยเชื่อมนะครับกับแผ่นจานยางรองรางเวลารถวิ่งมาเกิดการกระดกได้ นะครับใช้ไปใช้มาบริเวณนี้เกิดแรงกระทะและการเสียดสีเกิดการบี้ของยางก็จะเกิดการเสื่อมคุณภาพเร็วขึ้นนะผมจะอธิบายเรื่องความสัมพันธ์ของทางตรงและทางโค้งนะครับเอาง่ายๆแล้วกันนะครับที่เห็นไกลตรงนู้นนะฮะก่อนเข้าทางโค้งเรียกว่า tangent tangent คือทางตรงเมื่อเข้า tangent นะครับและต่อเข้ากับโค้งต้นโค้งตรงนี้นะครับที่เห็นโค้งตรงนี้ไปจากจุดที่ผมนั่งไปอีกประมาณ50 เมตรหรือสองช่วงต่อของรางเนี่ยเขาเรียกว่าโค้งต่อหรือว่า transition curve นะครับหรือ spiral curve นะครับโดยที่นะฮะ tangent เข้าโค้งต่อ spiral curve นี่แล้วก็ต่อกับโค้งวงกลมซึ่งอยู่ด้านหลังผมถ้าสังเกตดีๆนะครับมันจะเริ่มบิดนะครับมันจะเริ่มบิดเข้ามาค่อยๆขยับเข้าสู่เต็ม full นะครับ full curve และบริเวณ full curve ก็จะมีการยก cant ก็คือค่าการเอียงการยกโค้งเข้านะครับเข้าโค้งในโค้งวงกลมตามภาพเลยครับ กลางโค้งวงกลมนะครับ และมีค่าความเอียงตรงนี้ cant อยู่ที่ 90 นะครับ full max เลยของ cant นะครับ cant 90 นี้เดาได้ดีไซน์ที่นะครับใช้เดาหรือคาดการณ์กันประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการเข้าโค้งว่า max cant 90 เลยทีเดียวนะครับ และจากรัศมีโค้งดูจากสายตาและประสบการณ์ถ้าเก็บภาพเวอร์ไซน์เนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณ 10 มิลนะครับถ้า 10 มิลคำนวณออกมาแล้วโค้งรัศมีนี้อยู่ประมาณโค้ง 1,500 เมตรนะครับของโค้งวงกลม ตรงนี้คือโค้งในทางรถไฟครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู Rail Fastening นะครับการยึดเหนี่ยวราง โดยวิธีการยึดเหนี่ยวรางระบบการยึดเหนี่ยวราง Rail Fastening System นะครับก็คือการยึดเหนี่ยวรางกับหมอนคอนกรีต โดยสิ่งที่เราเห็นตรงนี้คือ Rail Fastener System ก็คือระบบของเครื่องยึดเหนี่ยวโดยระบบเครื่องยึดเหนี่ยวตัวนี้นะครับเป็นระบบเครื่องยึดเหนี่ยวของบริษัทแพนดอนที่เรียกว่ารุ่น Fast Grip ก็คือตัวนี้หน้าตาเหมือนกบเลยนะครับกบกระโดด Fast Grip ตัวนี้ แต่ว่านะครับพอออกแบบมาให้ใช้กับหมอนคอนกรีต โดยที่เป็น Fast Grip ที่อยู่บน Steel Base Plate นะครับ ถ้าเราจะเห็นใน เครื่องยึดเหนี่ยวแบบ Fast Grip ถ้าเป็นหมอนคอนกรีตที่อยู่ในทางหินบาลาดเนี่ยก็จะเป็น ตัว shoulder ยึดนะครับฝังเข้าไปในหมอนคอนกรีต แล้วก็ตัว Fast Grip เกาะเข้ากับตัว shoulder แล้วก็เกาะกับราง แต่ว่าที่พิเศษคือมันออกแบบมานะครับเป็นหมอนคอนกรีตที่ใช้กับทางที่เป็นคอนกรีตนะ concrete track โดยมี base plate แบบนี้ ซึ่ง อาจจะคล้ายคลึงหรือว่าเคยเห็นกับทางระบบรถไฟฟ้าที่เป็นแบบ DFF นะครับ Direct Friction นะ Fastening แต่ว่าตรงนั้นต่างตรงนี้ว่านะครับในพื้นนะครับพื้น จะถูกฝังตัวพุกตรงนี้ลงไปก็คือ Friction Direct นะครับฝังเข้าไปแล้วค่อยเอา Steel Base Plate วางครอบอีกทีหนึ่งแล้วก็ขัน แต่ตัวนี้นะครับก็คือมีตัว hole นะครับมี dowel แล้วก็ใช้ตัวพุกเนี่ยนะครับตัวโบตรงนี้นะครับนะหมุนเข้าไปนะเพื่อยึดกับ Steel Base Plate เข้ากับหมอนคอนกรีตซึ่งจะต่างกันกับ DFF นะครับ Friction Direct นะครับนะตัวนั้นนะครับ Direct Friction Fastening นะครับก็คือตรงนี้สรุปง่ายๆก็คือว่าเป็นนะครับ Fast Grip ที่อยู่บน Steel Base Plate นะครับนะโดยมี Shoulder เป็นตัว Steel Base Plate นะครับโอเคง่ายๆตรงนี้ครับ